แต่งตั้งขึ้นมาตามพรบคณะกรรมการการเลือกตั้งพ.ศ. 2550 เนี่ยนะครับ ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งต่อไปภายหลังจากที่มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้ และก็ในเมื่อมีกฎพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการเลือกตั้งฉบับใหม่ประกาศใช้เนี่ยก็ให้กกต.ชุดเดิมเนี่ยอยู่ต่อไปจนกว่าจะครบวาระนะครับและวาระนั้นให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่เริ่มได้รับการแต่งตั้งนะครับก็เขียนมาแค่นี้นะครับซึ่งก็เป็นประเด็นของความคิดเห็นของทางกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เราเท่านี้เองนะครับไม่ได้มีการเอ่ยถึงเรื่องของตัวกรรมการชุดใหม่2คนที่จะเพิ่มเข้ามาไม่ได้เอ่ยถึงนะครับแล้วก็พูดถึงวาระการแต่งตั้งก็ พูดถึงวาระการแต่งตั้ง ที่นับตามจำนวนวาระก็คือวาระตามกฎหมายใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เขียนแค่นี้ครับนี่ก็เลยมาเรียนให้ทราบทั่วกันซึ่งเป็นความเห็นของทางกรรมการการเลือกตั้งนะครับส่วนทางกรธ.เองจะคิดเห็นเป็นประการใดจะทำอย่างไรนั้นก็ยังอยู่ที่เราจะรับฟังความคิดเห็นจากฝ่ายต่างๆอยู่ครับ เรายังไม่ได้มีข้อตกลงว่าอย่างไรก็จะต้องดูเหตุดูผลดูเรื่องของหน้าที่ที่จะเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดการเลือกตั้งต่างๆว่าจะเป็นลักษณะอย่างไรก็จะค่อยมาดูว่าคุณสมบัติที่เปลี่ยนไปอำนาจหน้าที่ที่เปลี่ยนไปเนี่ยเราควรจะมีกรรมการอย่างเดิมหรือเพิ่มหรือทำยังไงต่อไปอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะได้หารือและก็ได้ตกลงกันนะครับนี่เป็นเรื่องที่หนึ่ง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องประชาสัมพันธ์สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับที่เราจะเปิดรับฟังความคิดเห็นเป็นครั้งแรกสำหรับในชั้นของการที่จะร่าง ไอ้ตัวพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด10ฉบับแต่ว่าเราจะเริ่มรับฟังก่อน2ฉบับก็ฉบับที่ว่าด้วยเรื่องของ พรรคการเมืองกับเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร2ฉบับนี้ก็มีเนื้อหาที่สัมพันธ์โยงกันอยู่นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปที่ห้อง 213 ถึง 216 อาคารรัฐสภา2นะครับซึ่งตามเวลาก็คงจะ ดำเนินการไปจนกระทั่ง นู่นเลยครับ 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นแล้วแต่กรณีอยู่ที่ว่าผู้ที่มาให้ความคิดเห็นนั้นเนี่ยได้ ให้ความคิดเห็น ค่อนข้างที่จะเรียกว่ายังมีความคิดเห็นมากมายที่อยากจะให้เรา ก็จะดูเวลานะครับจะมีการถ่ายทอดสดโดยโทรทัศน์รัฐสภาด้วยนะครับและทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 11 จะขอเทปเอาไปรีรันในวันหลังนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทางการสื่อสารนะครับก็ขอเชิญน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยแล้วก็เราก็คงใช้วิธีหลักอย่างนี้ครับก็คือว่าท่านประธานมีชัยก็จะกล่าวต้อนรับแล้วก็เชิญให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้ให้ความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ร่วมกันนะครับ